ก็สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ผมพบกับเรานะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ผมวันนี้ มาพบกับเด็กน้อยครับ เจอ โต้ลมหนาวครับ <laughs> วันนี้ น้องแสงจันทร์ของเราครับ วันนี้โต้ลมหนาวครับ คลึกไข่เลยครับคลึกใหญ่เลย แสงเอ้ยมีความสุขไหม ดูสิครับ อารมณ์ดีครับวันนี้เช้าๆนี้ครับ ผมอากาศสดใสนะครับ ผม พบกับเด็กชายแสงจันทร์เช่นเคยครับ ผมคลึกครื้นใหญ่เลยครับ วันนี้ครับ ผมลมเย็นๆครับโต้ลมหนาวครับวันนี้ หนุ่มรูปหล่อแห่งบ้านนานะครับหนุ่มรูปหล่อแห่งบ้านนาครับ วันนี้ มาโต้ลมหนาวกับด้วยการเล่นด้วยครับนู่น เล่นแบบสนุกสนานเลยครับ วันนี้ <laughs> สนุกเลยเหรอครับเจ้านาย สนุกอย่างแรงเลยบอ ดูสิครับ อากาศดีอากาศดีครับวันนี้ ไม่ต้องกินแล้วครับ ย่าคุณแม่วันนี้ไม่ต้องกินแล้วครับ ผม จ๊ะเอ๋ ดูสิครับ คึกใหญ่เลยครับวันนี้เนาะ ลมเย็นครับ ลมหนาวเข้ามาแล้วครับนี่นี่จ๋า ช่วงนี้ก็ลมลมหนาวเข้ามาแล้วครับ ผม ยิ่งอยู่ใกล้แม่น้ำด้วยเนาะ อากาศก็เย็นมากๆเลยครับผม จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เลยครับหาเพื่อนเล่นครับหาเพื่อนเล่นครับวันนี้เช้าๆครับผม เนาะตื่นขึ้นมาก็หาเพื่อนเล่นเลยครับวันนี้ จ๊ะเอ๋อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนวะ แสงเอ้ย ดูสิครับดูสิครับ ดูทำสิครับแม่แม่จ๋าไม่ต้องกินแล้วครับต้นสับปะรดครับช้ำหมดครับผม หลบใหญ่เลยครับผม ไม่ลูกนะอากาศเย็นๆนี่ทำให้หนูเป็นอย่างนี้เลยบ่ ฮะ ลมโชยมาเลยอะ ลมโชยมานี่พาให้หนูเป็นอย่างนี้เลยบ่ลูกหืม ดูสิครับ คลื่นใหญ่เลยครับตอนเช้าๆนี่ครับผม จ๊ะเอไหนอยู่ไหนวะ ฮะ ไม่คึกแล้วบ่ฮะ แสงเอ้ย กิ้วกิ้ว อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ นี่ครับ หัดกินเนาะ วัยกำลังหัดกินครับผม เคี้ยวเหมือนกันครับเคี้ยวแต่สับปะรดจะเหนียวครับผมเนาะ ใบสับปะรดจะเหนียวครับผม เลยครับ อร่อยไหมลูก แสงครับอร่อยไหมครับ อ่า ดูสิครับ อารมณ์ดีครับวันนี้อารมณ์ดีนะ พอขานมันกล้าเข้าไปแล้วครับนี่ เดี๋ยวจะเป็นเป้านิ่งให้แล้วครับน้อง <laughs> เดี๋ยวจะเป็นเป้านิ่งให้กับน้องแสงจันทร์ครับผม แสงครับ อารมณ์ดีแต่เช้าเลยเนาะวันนี้เนาะ ลูกชายเพาะทำไมอารมณ์ดีแต่เช้าแท้วันนี้ฮะ กัดขาดได้ลูก อืม อร่อยมากเลย อืม น้ำลายไหลครับผม เห็นน้องเคี้ยวหญ้าแล้วก็น้ำลายไหลแล้วครับนี่ <laughs> จ๊ะเอ๋
ไม่ ไม่
แสงเอ้ย
แม่ไม่มีมันมาฝากเรา
แสงเอ้ย ไหนอยู่ไหน สวัสดีครับโอ้โหสวัสดีครับทักทายแบบนี้ไงลูก ทักทายแม่แม่ ต้องปลุกครับปลุก ให้คึกครับผม มาดูสิครับ คึกใหญ่เลยครับผม โอ้ยเนาะตัวเท่ากำปั้นนะลูกเอ้ย ทำไมใจร้ายจัง ดูสิครับดูสิดูไล่เลยครับ สนุกไหม โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยดูสิครับแม่ไม่ต้องทานแล้วครับคุณแม่ลำไยนี่ครับช้ำหมดครับสับปะรด แสงเอ้ย ไหนอยู่ไหนไหนไหน ไหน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 ทำอะไรเนี่ยไหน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  ไหนไหน เฮ้ย แสงเอ้ย ดูสิครับแสงครับ เออ ดูสิครับคลึกคลื้นใหญ่เลย แสงเอ้ย ใจ ดูสิครับ ไม่ต้องทานแล้ว ใจ กวนครับกวนน้องครับวันนี้ มีความสุขมากๆเลยครับผม ดูสิครับ ดำเลยดำเลยอ่ะตีลังกาสิอ่ะตีลังกาให้พ่อดูสิ ตีลังกาสิครับ ดูสิครับไม่ต้องทานแล้วครับผม ต้องปลุกครับต้องปลุก จ๊ะเอ๋ แสงเอ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ย โอ้ยเจ็บไหมลูก เจ็บไหมครับ ดูสิครับดูเต้นพี่เลน แสงเอ้ย ก็ฟันยั่วยั่วโมโหน้องครับผมวันนี้ แสงครับ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ยั่วโมโหครับ แสงครับ ดูอยากพาพ่อควานไปเล่นด้วยครับผม วันนี้ยั่วโมโหน้องครับผมสนุกมากๆเลยครับแม่จ๋า สนุกจังเลย ฮัลโหลมิสเตอร์แสงจันทร์ ฮัลโหล ได้ยินเสียงพ่อควานครับ ฮัลโหล มิสเตอร์แสงจันทร์ ว่ายังไงครับเจ้านาย ทำให้น้องเหนื่อยครับผม พ่อควานจะยั่วยั่วให้น้องโมโหและเหนื่อยครับเนาะโดยที่พ่อควานไม่ต้องเข้าไปครับผม จะได้หลับสบายๆครับผม จะอีฮ่าฮ่าฮ่า แสงครับฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า กิ้วกิ้ว ยั่วยั่วยั่วได้ผลครับ วันนี้ได้ผลครับผม ใช่ อืม มีความสุขมากแม่แม่จ๋าวันนี้มีความสุขมากๆเลยพ่อควานครับผม ยั่วโมโหน้องครับผม จ๊ะเอ๋ ไปยั่วคุณแม่แล้วครับไปโมโหยั่วโมโหคุณแม่แล้วครับดูสิครับ สงสัยจะหลับแล้วคุณแม่ เชื่อพ่อควานไหมครับพ่อควานคิดว่าหลับแน่ๆครับผม เนาะเพราะน้องก็ง่วง แต่แต่เช้าแล้วตั้งแต่พ่อควานเก็บขยะแล้วครับผม ก่อนที่พ่อควานจะเก็บขยะน้องก็คอตกแล้วครับ พอดีพ่อควานยั่วโมโหน้องเฉยๆครับผมเนาะทำให้น้องคลึกคลื้นครับผม หลับจริงๆแน่ๆครับผมพี่น้องจ๋า <laughs> มีความสุขครับผมดูสิครับ โอ้โห กำลังสนุกเลยแม่ๆจ๋า ดูสิครับเหนื่อยเหนื่อยมากๆครับผม หมดสนุกแล้วครับ หลับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแม่แม่จ๋าดูดูแล้ว สงสัยจะไม่นี่แล้วครับผม โอ้ยังยังครับยังครับ ยังครับแม่แม่ยังครับผม พ่อควานจะไม่ยั่วแล้วครับพ่อควานจะไม่ยั่วโมโหน้องแล้วเนาะให้น้องหลับดีกว่านะครับผมเนาะ พ่อควานรู้แล้วละน้องต้องหลับแน่ๆครับ ดูสภาพแล้วครับผม สภาพให้ครับผม โอ้โหดูสิครับหัวชนเสาเลยครับผม หลับตาเลยนะแม่แม่ดูสิ หัวชนเสาลงไปหลับเลยนะครับ น้องจะเป็นอย่างนี้ครับถ้าเหนื่อยๆปุ๊บล้มตัวลงปุ๊บหลับไปเลยครับ หลับง่ายครับน้องจะหลับง่ายมากเลยครับ พ่อพ่อควานจะอัปเดตให้แม่แม่ดูเนาะไปเรื่อยๆครับผม ว่าน้องจะหลับเหมือนที่พ่อควานคิดไว้ไหมครับผม โอ้คุณแม่ก็ตีสับปะรดเนาะ ตกใจครับผมเนาะแม่ ตีใบสับปะรดโดนน้องครับผม น้องสะดุ้งตื่นเลยครับแม่แม่จ๋า อ๋อคุณแม่ลำไย มาดูเลยสงสารครับผมเนี่ย สภาพไม่ไหวแล้วแม่แม่ <laughs> โอ้เหนื่อยครับเหนื่อย เนาะจามเลยครับ เหนื่อยครับ เหนื่อยจนจามเลยครับผม อ่ารอบสองครับ ไหวไหมเนาะ สงสัยไม่ไหวแล้วครับ ถ้าอีกทีหนึ่งสงสัย ต้องหลับเลยครับนี่ ขยับแล้วครับขยับแล้ว ดูว่าคุณแม่ตีสับปะรดใส่ต้น <laughs> ใส่เสาครับผม น้องขยับเลยครับ ขยับหาที่เหมาะๆแล้วครับผม มาไง ได้ที่ยังลูก มาดูแล้วได้ที่ยังลูก โอ้โหดูสิครับ แบกสังขารขึ้นมาใหม่ครับผม จะหลับแหล่ไม่หลับแหล่ครับ นี่ครับคุณแม่ ทำอะไรอยู่เนี่ย โอเคครับ นี่นะครับผม อาการเหนื่อยล้าเนาะ เหนื่อยล้าจากการเล่นครับผม ก็หลับเลยครับเนี่ย คุณแม่จ๋า หลับเลยครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับแม่แม่จ๋าก็ ฝากแม่แม่ด้วยนะครับผม ถูกใจก็กด ไลค์กดแชร์ให้พ่อควานด้วยนะครับเนาะเพราะว่าพ่อควานก็ อัปเดตให้แม่แม่ได้ดูกัน อยู่แต่ที่เดิมๆนะครับหนุ่มเนาะคงไม่เบื่อกันนะครับแม่แม่จ๋า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามพ่อควานด้วยนะครับสำหรับวันคลิปนี้ครับผมพ่อควานก็ต้องขอลายุติไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม